ผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเกม Clash of Royale ซึ่งหลายคนก็ลงไว้ใน Google Play Store นะครับ ผมจะเปิดให้ดู ซึ่งผมก็แป๊บนึงนะครับ ซึ่งผมก็ลงทะเบียนไว้เหมือนกัน ซึ่งจะเป็นอย่างที่เห็นจากว่าผมนั้นไปดาวน์โหลดมาจากที่อื่นไม่ใช่ Google Play Store แต่มันก็จะขึ้นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ และโปรแกรมที่ผมใช้ก็คือโปรแกรมนี้นะครับ Aptoide นะครับ ซึ่งสามารถหาดาวน์โหลดใน Google Chrome นะครับ ก็ Google Chrome นะครับว่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ก็ให้ทำการพิมพ์ในโปรแกรมว่า Aptoide นะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ให้กดไปนะครับ แล้วก็เลื่อนมานะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วกดเข้าไปนะครับ แล้วกดเข้ามาดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เสร็จคุณก็กดติดตั้งได้เลยครับ แล้วทีนี้ก็เป็นการค้นหานะครับพอคุณเสร็จแล้ว ก็ให้กดเข้าไปในแอปเลยครับ แล้วก็กดคำว่าค้นหาที่อยู่มุมขวาบน ต้องพิมพ์ไปว่า Clash Royale แต่บางทีก็อาจจะไม่ขึ้นอย่างที่เห็นนะครับ Clash Royale เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ ซึ่งมียอดวิว สองหมื่นสองพัน กว่าคนนะครับ เกมนี้ไม่หนัก แค่ แปดสิบสาม เอ็ม บี โดยประมาณนะครับ อ่า อันนี้ก็คือตามที่เห็นนะครับ ซึ่งหลายคนก็อยากเล่น แล้วก็วันนี้ผมก็ต้องขอกราบลาและสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ